คุณผู้ฟังเคยสังเกตไหมคะว่า เวลาเราจะจ่ายเงินซื้อของออนไลน์เนี่ย เดี๋ยวนี้มันมีปุ่มจ่ายทีหลังโผล่มาให้เลือกบ่อยขึ้นมากๆเลย มันก็ดูเหมือนจะสะดวกสบายสุดๆเลยเนาะ กดปุ๊บได้ของมาใช้ก่อนแล้วค่อยผ่อนจ่ายเอา แต่เคยคิดไหมคะว่า เบื้องหลังความง่ายๆ แบบนี้เนี่ย มันกำลังเปลี่ยนโลกการเงิน การซื้อขายของเราไปแค่ไหน คือล่าสุดเลยนะคะ Affirm เนี่ยผู้เล่นรายใหญ่ในตลาดซื้อก่อนจ่ายทีหลัง หรือ BNPL ที่เราเรียกกันนะคะ เพิ่งประกาศขยายความร่วมมือครั้งสำคัญมาก ๆ กับ Worldpay ซึ่งเป็นยักษ์ใหญ่ด้านการชำระเงินระดับโลกเลย พอข่าวนี้ออกมาปุ๊บนะ หุ้น Affirm พุ่งขึ้นทันที สามเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวครั้งนี้
เนี่ยกำลังถูกเอ่อเรียกว่าฝังเข้าไปในแพลตฟอร์มที่เราใช้งานกันอยู่ทุกวันเลย ผ่านโครงข่ายที่มันใหญ่มากๆของ Worldpay อะครับ อันนี้เป็นการเคลื่อนทัพครั้งสำคัญของ Affirm เลยนะ ที่จะทำให้บริการของเขาเนี่ยเข้าไปอยู่ในจุดที่ลูกค้าตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมมากๆ
โห น่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นวันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันดีกว่าว่าดีลระหว่าง Affirm กับ Worldpay เนี่ย มันมีความหมายยังไงต่อวงการบ้าง ใครได้ใครเสียกันแน่ แล้วมันจะเปลี่ยนประสบการณ์การซื้อของ หรืออาจจะอืมวิธีคิดเรื่องการใช้เงินของเราไปเลยในระยะยาว ลองมาสำรวจเรื่องนี้ไปพร้อม ๆ กันค่ะ เริ่มกันที่ภาพรวมความร่วมมือนี้กันก่อนนะคะ Affirm กับ Worldpay เนี่ยจริง ๆ เขาก็ไม่ใช่เพิ่งรู้จักกัน แต่ครั้งนี้คือการขยายความร่วมมือเดิมให้มันลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปอีก เป้าหมายหลักๆ ก็คือ เอาบริการ BNPL ของ Affirm เนี่ยไปผนวกเข้ากับแพลตฟอร์มซอฟต์แวร์ต่างๆ ที่เขาใช้ระบบรับชำระเงินของ Worldpay อยู่แล้ว
ใช่ครับ ต้องเข้าใจภาพรวมก่อนว่า Worldpay นี่เขาคือใครนะครับ เขาไม่ใช่แค่ผู้ให้บริการเครื่องรูดบัตรธรรมดานะ แต่เขาเป็นผู้ให้บริการโซลูชันการชำระเงินแบบครบวงจรเลย ระดับโลกด้วย และเขามีแพลตฟอร์มเฉพาะที่ชื่อว่า Worldpay for Platforms ซึ่งอันนี้เนี่ยเขาให้บริการบริษัทซอฟต์แวร์ประเภท Software as a Service หรือ SaaS นะครับ มากกว่า พัน แห่งเลยนะ ซึ่งบริษัท SaaS พวกนี้ก็มีลูกค้าเป็นธุรกิจอีกทอดหนึ่ง อาจจะเป็นร้านค้าออนไลน์ แพลตฟอร์มจองบริการ หรือซอฟต์แวร์เฉพาะทางต่างๆ ครับ
อ๋อ นึกภาพออกเลยค่ะ มันเหมือนเป็นเครือข่ายที่ซ้อนเครือข่ายกันอยู่ พอ Affirm เข้าไปอยู่ในระบบของ Worldpay for Platforms ตัวนี้ ก็เหมือนได้ทางลัดเลย ให้เข้าไปเสนอตัวเลือก BNPL ให้กับร้านค้าจำนวนมหาศาล ที่อยู่ในเครือข่ายของ SaaS เหล่านั้นได้ทันทีเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ใช่เลย แล้วสเกลมันใหญ่มากจริง ๆ นะครับ ในช่วง สิบสอง เดือนล่าสุดเนี่ย Worldpay for Platforms เขาประมวลผลการชำระเงินไปมากกว่า สี่ แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ จากธุรกรรมกว่า สี่จุดหก พันล้านรายการ โอ้โห
โห ตัวเลขมหาศาลมาก
ใช่ครับ ลองนึกดูว่านี่คือโอกาสที่มันใหญ่มากๆเลยนะสำหรับ Affirm ที่จะได้เข้าถึงทั้งร้านค้า ทั้งผู้บริโภคปลายทาง ผ่านช่องทางที่มันฝังอยู่ในซอฟต์แวร์ที่ธุรกิจพวกนั้นเขาใช้อยู่แล้วไงครับ
ตัวเลขนี่น่าทึ่งมากเลยค่ะ แสดงว่าเป้าหมายหลักๆ เลยก็คือ ให้การเพิ่ม Affirm เป็นตัวเลือกจ่ายเงินเนี่ย มันง่ายมากๆสำหรับฝั่งธุรกิจ ลดขั้นตอนลดความยุ่งยากไปเลย
ใช่ครับ ใช่เลย คือทางผู้บริหารของ Affirm เอง คุณเวนพอมเมนที่เป็นประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายรายได้นะครับ เขาก็พูดชัดเจนเลยว่า ความร่วมมือนี้ทำให้ธุรกิจสามารถนำเสนอตัวเลือกการชำระเงินที่ยืดหยุ่นและโปร่งใสณจุดชำระเงินได้ง่ายกว่าที่เคย แล้วก็เป็นการนำ Affirm ไปสู่แพลตฟอร์มร้านค้าและผู้บริโภคได้มากขึ้น พร้อมกับลดความยุ่งยากในทุกขั้นตอน คือมันเหมือนทำให้ Affirm กลายเป็นตัวเลือกที่แบบกดเปิดใช้งานได้ง่ายๆเลยบนแพลตฟอร์มที่ธุรกิจเขาคุ้นเคยอยู่แล้วครับ
ฟังดูเหมือนเป็นสถานการณ์ที่win-win ทุกฝ่ายเลยนะคะ ทั้ง Affirm Worldpay บริษัท SaaS แล้วก็ร้านค้าปลายทางด้วย แต่ในมุมของ Worldpay เองล่ะคะ เขามองเห็นประโยชน์อะไรจากการร่วมมือครั้งนี้บ้างคะ
อ๋อ สำหรับ Worldpay การมี Affirm เข้ามาเสริมทัพเนี่ย มันก็ช่วยเพิ่มความน่าสนใจให้กับแพลตฟอร์ม Worldpay for Platforms ของเขาเองด้วยครับ คือทำให้บริษัท SaaS ที่เป็นลูกค้าเนี่ย รู้สึกว่า เออ ได้ใช้บริการที่มันครบวงจรมากขึ้นนะ คุณแมตต์ดาวน์สที่เป็นประธานของ Worldpay for Platforms เขาบอกว่ามันช่วยให้พันธมิตรซอฟต์แวร์เขาเนี่ย กลายเป็นแพลตฟอร์มที่ครบวงจรสำหรับผู้ใช้ แล้วก็พร้อมยกระดับประสบการณ์ของลูกค้าไปด้วยเลยครับ
อืม นั่นก็สมเหตุสมผลนะคะ มันเหมือนกับการเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ๆ ที่น่าสนใจให้กับผลิตภัณฑ์ของตัวเอง เพื่อดึงดูดแล้วก็รักษาลูกค้า SaaS เอาไว้
ใช่ครับ แต่ที่สำคัญกว่านั้นนะ คือมันสะท้อนภาพใหญ่ของเทรนด์ที่กำลังมาแรงมาก ๆ ที่เรียกว่า embedded finance หรือการเงินแบบฝังตัวครับ นี่คือแนวคิดที่ว่าบริการทางการเงินต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องจ่ายเงิน กู้ยืม ประกัน อะไรพวกเนี้ยมันจะไม่ได้อยู่แยกเดี่ยว ๆ อีกต่อไปแล้ว แต่มันจะถูกฝังเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์ใช้งานบนแพลตฟอร์ม หรือแอปพลิเคชันอื่น ๆ ที่เราใช้อยู่แล้วในชีวิตประจำวันเลยครับ
การเงินแบบฝังตัว อืม ขอขยายความตรงนี้หน่อยได้ไหมคะ มันต่างจากการจ่ายเงินออนไลน์ปกติที่เราคุ้นเคยกันยังไงล่ะคะ
ได้ครับ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ สมัยก่อนนู้นเลย ถ้าเราอยากเติมเงินมือถือ เราอาจจะต้องไปซื้อบัตรเติมเงิน หรือไม่ก็ไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม ใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวนี้เราทำผ่านแอปธนาคาร หรือแอปของผู้ให้บริการมือถือได้เลย อันนั้นก็คือรูปแบบหนึ่งของการฝังบริการทางการเงิน คือการชำระเงิน เข้าไปในแอปอื่น
หรืออย่างเวลาเราเรียกรถผ่านแอป พอถึงที่หมายจ่ายค่าโดยสาร มันก็ตัดบัตรที่เราผูกไว้โดยอัตโนมัติเลย ไม่ต้องควักเงินสด ไม่ต้องเปิดแอปธนาคารแยกต่างหาก
คือมันทำให้การทำธุรกรรมทางการเงินมันไร้รอยต่อมากๆ กลืนไปกับกิจกรรมอื่น ๆ ที่เรากำลังทำอยู่เลย
ใช่เลยครับ ในกรณีของ Affirm กับ Worldpay นี่ก็คือการฝังบริการสินเชื่อณจุดขาย Point of Sale Lending หรือ BNPL เนี่ยแหละครับ ฝังเข้าไปในแพลตฟอร์มซอฟต์แวร์ต่างๆ ที่ร้านค้าเขาใช้จัดการธุรกิจของเขาอยู่แล้วทำให้พอลูกค้าจะจ่ายเงินปุ๊บ ก็มีตัวเลือกผ่อนจ่ายกับ Affirm โผล่ขึ้นมาให้เห็นทันที โดยที่ร้านค้าเองก็แทบต้องไปวุ่นวายเชื่อมต่อระบบอะไรมากมายเลย เพราะมันมาพร้อมกับระบบชำระเงินของ Worldpay ที่เขาใช้อยู่แล้ว นี่แหละครับคือพลังของ Embedded Finance มันช่วยลดแรงเสียดทานทำให้บริการทางการเงินมันเข้าถึงง่ายขึ้นเยอะเลย ทั้งฝั่งธุรกิจแล้วก็ผู้บริโภคด้วยครับ
เป็นแนวคิดที่ทรงพลังมากจริง ๆ ค่ะ มันทำให้เส้นแบ่งระหว่างแอปพลิเคชันทั่วไปกับบริการทางการเงินนี่เริ่มจางลงเรื่อย ๆ เลยนะคะ ทีนี้กลับมาที่ตัว Affirm เองบ้างค่ะ รูปแบบบริการ BNPL ของเขาเนี่ยมีจุดเด่นอะไรที่ทำให้ได้รับความนิยม แล้วมันต่างจากบัตรเครดิตยังไงบ้างคะ
ครับ หลักการพื้นฐานของ BNPL ก็คือให้ลูกค้าซื้อของหรือบริการไปก่อน แล้วค่อยมาแบ่งจ่ายเป็นงวดๆที่หลังนะครับสำหรับ Affirm เนี่ยเขาก็เสนอแผนการชำระเงินที่ค่อนข้างหลากหลายเลย อาจจะเป็นการแบ่งจ่าย สี่ งวดเท่าๆกัน ทุกๆ สอง สัปดาห์ อันนี้ส่วนใหญ่จะไม่มีดอกเบี้ย หรืออาจจะเป็นแผนผ่อนชำระรายเดือนที่นานขึ้นไปอีก ซึ่งอันนี้ก็อาจจะมีดอกเบี้ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยครับ
อ๋อ ตรงนี้สำคัญเลยนะคะที่บอกว่า ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เอ พี อาร์ Annual Percentage Rate หมายความว่าไม่ใช่ทุกแผนที่จะปลอดดอกเบี้ยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ แผนผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์เนี่ยส่วนใหญ่มักจะเป็นสำหรับยอดซื้อที่ไม่สูงมาก หรือว่าระยะเวลาผ่อนสั้นๆ เช่น แบ่งจ่าย สี่ ครั้งใน หก สัปดาห์อะไรแบบนั้น แต่ถ้าเป็นยอดซื้อที่สูงขึ้น หรือว่าเลือกระยะเวลาผ่อนนานขึ้น เช่น หก เดือน สิบสอง เดือน หรือนานสุดๆ ได้ถึง หกสิบ เดือน หรือ ห้า ปีเลยนะ แบบนั้นก็อาจจะมีอัตราดอกเบี้ยเข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่ง Affirm เขาก็จะแสดงให้ผู้บริโภคทราบอย่างชัดเจนก่อนตัดสินใจเสมอครับว่าต้องจ่ายทั้งหมดเท่าไหร่ รวมดอกเบี้ยแล้ว ถ้ามีนะ
แล้วเรื่องวงเงินที่รองรับล่ะคะ ซื้อของได้ตั้งแต่ราคาเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่คะ
ค่อนข้างกว้างเลยครับ ตั้งแต่ยอดซื้อน้อยๆ ประมาณ สามสิบห้า ดอลลาร์ ไปจนถึง สามหมื่น ดอลลาร์สหรัฐเลยครับ ก็ขึ้นอยู่กับการอนุมัติแล้วก็แผนที่เลือกด้วย แต่ว่าจุดขายสำคัญมากๆที่ Affirm เขาเน้นย้ำตลอด แล้วก็ทำให้แตกต่างจากบัตรเครดิตแบบเดิมๆเลย ก็คือเรื่องค่าธรรมเนียมครับ
ค่าธรรมเนียม หมายถึงค่าธรรมเนียมอะไรบ้างคะ
Affirm เขาชูจุดเด่นเลยว่าไม่มีค่าธรรมเนียมล่าช้า late fees อันนี้ตัวใหญ่ ๆ เลย แล้วก็ไม่มีค่าธรรมเนียมแอบแฝง hidden fees แล้วก็ไม่มีค่าธรรมเนียมจากการชำระคืนก่อนกำหนด prepayment penalties ด้วย นี่คือจุดที่แตกต่างจากบัตรเครดิตแบบชัดเจนมาก ซึ่งปกติบัตรเครดิตถ้าจ่ายช้าก็จะมีค่าปรับใช่ไหมครับ อาจจะมีค่าธรรมเนียมรายปี หรือค่าธรรมเนียมอื่นๆ จุกจิกอีกเยอะแยะเลย
อืม ความโปร่งใสแล้วก็การไม่มีค่าปรับล่าช้านี่เองใช่ไหมคะ ที่เป็นเหมือนแม่เหล็กดึงดูดผู้บริโภค โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ๆ หรือคนที่ไม่ชอบความซับซ้อนของบัตรเครดิต
ใช่เลยครับ มันให้ความรู้สึกว่า เออ มันตรงไปตรงมาดีนะ รู้ยอดที่ต้องจ่ายแน่นอน ไม่ต้องมานั่งกังวลว่า เฮ้ย ถ้าเผลอจ่ายช้าไปวันสองวัน จะเจอค่าปรับโหดๆหรือเปล่า แต่แต่แน่นอนว่าการไม่มีค่าปรับล่าช้าก็ไม่ได้หมายความว่าจ่ายช้าได้โดยไม่มีผลกระทบอะไรเลยนะครับ คือการผิดนัดชำระหนี้เนี่ยก็ยังส่งผลเสียต่อประวัติเครดิตของผู้กู้อยู่ดีนะครับ Affirm เขาก็ต้องมีกระบวนการติดตามหนี้เหมือนสถาบันการเงินทั่วไปแหละครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือถึงไม่มีค่าปรับเป็นตัวเงิน แต่ก็ยังมีผลกระทบเรื่องเครดิตอยู่ดี อืม แล้วในมุมของฝั่งร้านค้าหรือธุรกิจล่ะคะ การมี Affirm เป็นตัวเลือกเนี่ย มันช่วยเขาได้ยังไงบ้างนอกเหนือจากการติดตั้งที่ง่ายขึ้นผ่าน Worldpay แล้ว
ครับ ประโยชน์หลักๆ ที่ Affirm เขามักจะสื่อสารกับร้านค้าเนี่ยมีอยู่สัก สาม ข้อใหญ่ ๆ ครับ หนึ่ง คือช่วยเพิ่มยอดขายโดยรวม increase sales เพราะพอมีทางเลือกให้แบ่งจ่ายได้ ลูกค้าก็อาจจะตัดสินใจซื้อง่ายขึ้น หรืออาจจะกล้าซื้อของชิ้นที่ใหญ่ขึ้นไปเลย สอง คือเพิ่มมูลค่าคำสั่งซื้อเฉลี่ย increase average order value A O V อันนี้ก็จะต่อเนื่องจากข้อแรกเลย คือแทนที่จะซื้อแค่ชิ้นเดียว อาจจะซื้อหลายชิ้น หรือซื้อรุ่นที่แพงขึ้น เพราะว่าผ่อนได้ไงครับ และ สาม คือเข้าถึงลูกค้ากลุ่มใหม่ๆ reach new customers โดยเฉพาะกลุ่มที่อาจจะยังไม่มีบัตรเครดิต หรืออาจจะมีวงเงินจำกัด หรือกลุ่มที่แค่ต้องการความยืดหยุ่นในการจ่ายเงินมากกว่าครับ
ฟังดูเป็นข้อเสนอที่น่าสนใจมาก ๆสำหรับร้านค้าเลยนะคะ แต่แน่นอนว่ามันก็ต้องมีต้นทุนแฝงอยู่หรือเปล่าคะ ร้านค้าต้องจ่ายค่าธรรมเนียมอะไรกับ Affirm ด้วยไหมคะสำหรับบริการนี้
แน่นอนครับ มีครับ คือโมเดลธุรกิจหลักของ BNPL ส่วนใหญ่เลย รวมถึง Affirm ด้วยเนี่ย คือการเก็บค่าธรรมเนียมจากร้านค้า Merchant Fees สำหรับทุกๆ ยอดขายที่เกิดขึ้นผ่านบริการ BNPL ของเขานะครับ ค่าธรรมเนียมตรงนี้มันก็อาจจะแตกต่างกันไปนะ ขึ้นอยู่กับประเภทธุรกิจ ขนาดของร้านค้าหรือข้อตกลงอื่น ๆ อีก นี่แหละครับคือแหล่งรายได้สำคัญที่ทำให้ Affirm สามารถเสนอแผนผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์หรือว่าไม่มีค่าธรรมเนียมล่าช้าให้กับผู้บริโภคได้
อ๋อ โอ้ เข้าใจแล้วค่ะ รายได้หลักมาจากฝั่งร้านค้านี่เอง ซึ่งร้านค้าเขาก็ยอมจ่าย เพราะมองว่ามันช่วยเพิ่มยอดขายเพิ่ม เอ โอ วี ได้คุ้มค่ากับค่าธรรมเนียมที่เสียไป
ใช่ครับ ก็เป็นการแลกเปลี่ยนกัน ร้านค้าก็ได้เครื่องมือมาช่วยกระตุ้นยอดขาย Affirm ก็ได้ค่าธรรมเนียม ผู้บริโภคก็ได้ความสะดวกความยืดหยุ่นในการจ่ายเงิน
แต่แน่นอนครับร้านค้าเขาก็ต้องคำนวณให้ดีเหมือนกัน ว่ามันคุ้มค่ากับต้นทุนที่เพิ่มขึ้นมานี้หรือเปล่า
ทีนี้ถ้ามองในภาพที่ใหญ่ขึ้นไปอีกนะคะ การที่ Affirm เขาบุกหนักเข้าสู่เครือข่ายของ Worldpay ผ่านโมเดล Embedded Finance แบบนี้เนี่ย มันมีความสำคัญในเชิงกลยุทธ์ยังไงคะ ในตลาด BNPL ที่การแข่งขันก็ดูจะดุเดือดมาก ๆ อยู่แล้ว
โอ้โห สำคัญมากเลยครับ เพราะตลาด BNPL ตอนนี้เนี่ย ผู้เล่นเยอะมากจริง ๆ ทั้งรายใหญ่ระดับโลกอย่าง Klarna Afterpay ซึ่งตอนนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของ Block หรือ Square ไปแล้ว PayPal เขาก็มีบริการ Pay Info ของเขา ไหนจะผู้เล่นรายย่อยในแต่ละภูมิภาคอีกเพียบเลย การแข่งขันมันสูงมากครับ การจะหาลูกค้าใหม่ หรือหาร้านค้าใหม่ ๆ มาเข้าร่วมเนี่ย มันไม่ง่ายเลย แล้วก็มีต้นทุนสูงด้วย
การไปฝังตัวเองอยู่ในแพลตฟอร์มที่คนใช้อยู่แล้วอย่าง Worldpay ก็เลยเป็นเหมือนทางลัด
ต้องเรียกว่าเป็นทางลัดที่ทรงประสิทธิภาพมาก ๆ เลยครับ แทนที่ต้องไปเคาะประตูร้านค้าทีละราย หรือต้องทุ่มงบการตลาดมหาศาลเพื่อดึงดูดผู้บริโภคโดยตรง Affirm สามารถเข้าถึงลูกค้าได้ณจุดตัดสินใจซื้อ Point of Sale ได้ทันทีเลย ผ่านแพลตฟอร์มที่ทั้งร้านค้าและผู้บริโภคเขาคุ้นเคยอยู่แล้ว มันช่วยลดต้นทุนในการหาลูกค้า Customer Acquisition Cost ได้เยอะมาก แล้วก็ช่วยให้ขยายฐานผู้ใช้งานได้รวดเร็วกว่ามาก ๆ ด้วยครับ นี่คือความได้เปรียบเชิงกลยุทธ์ที่สำคัญเลย ในเกมที่ต้องแข่งกันด้วยสเกลหรือขนาดนะครับ
การเติบโตอย่างรวดเร็วแบบนี้ มันจะส่งผลกระทบอะไรต่อภาพรวมของวงการการเงิน หรือว่าพฤติกรรมผู้บริโภคบ้างคะ
ครับ มีหลายมิติที่น่าจับตามองเลยนะครับ อย่างแรกเลยคือการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการใช้จ่ายของคน คือการเข้าถึงสินเชื่อที่มันง่าย แล้วก็ดูเหมือนจะฟรีในกรณีที่เป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เอ พี อาร์ เนี่ย มันอาจจะกระตุ้นให้เกิดการใช้จ่ายเกินตัวได้ง่ายขึ้นสำหรับบางคนนะครับ แม้ว่าจะมีความโปร่งใสเรื่องยอดชำระก็จริง แต่ความง่ายในการกดซื้อเนี่ยอาจจะทำให้การวางแผนการเงินส่วนบุคคลมันมีความท้าทายมากขึ้น อันนี้เป็นประเด็นที่หน่วยงานกำกับดูแลในหลาย ๆ ประเทศเขาเริ่มให้ความสนใจกันแล้วครับ
ใช่ค่ะ เริ่มมีข่าวเรื่องการกำกับดูแล BNPL มากขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกัน
อย่างที่สองนะครับ คือการแข่งขันกับผู้ให้บริการสินเชื่อแบบดั้งเดิม พวกธนาคาร บริษัทบัตรเครดิตต่างๆกำลังถูกท้าทายโดยตรงเลย พวกเขาก็ต้องปรับตัว อาจจะด้วยการออกผลิตภัณฑ์ BNPL ของตัวเองมาแข่ง หรือปรับปรุงข้อเสนอของบัตรเครดิตให้มันน่าสนใจมากขึ้น เราคงได้เห็นการแข่งขันที่ดุเดือดขึ้นเรื่อยๆ ระหว่างผู้เล่นหน้าเก่ากับหน้าใหม่ในตลาดสินเชื่อรายย่อยนี่แหละครับ
แล้วอย่างที่ สามล่ะคะ
อย่างที่ สาม คือวิวัฒนาการของระบบนิเวศการชำระเงินโดยรวมเลยครับ การเติบโตของ BNPL แล้วก็ Embedded Finance เนี่ยกำลังเร่งให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในโครงสร้างพื้นฐาน และก็วิธีคิดเรื่องการชำระเงินไปเลย มันไม่ใช่แค่เรื่องการจ่ายเงินแล้ว แต่มันรวมถึงการให้สินเชื่อ การยืนยันตัวตน การจัดการข้อมูล ทุกอย่างมันกำลังถูกผสานเข้าด้วยกันแบบแนบเนียนมากขึ้นเรื่อยๆ พวกเทคโนโลยีอย่าง เอ พี ไอ Application Programming Interfaces เนี่ยมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับ ในการเชื่อมต่อบริการต่างๆ เข้าด้วยกันแบบนี้
ฟังดูแล้วเหมือนเรากำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ ของวิธีการซื้อขายแล้วก็การจัดการเรื่องเงินเงินทองทองของเราเนี่ย การจับมือกันของ Affirm และ Worldpay ครั้งนี้ก็เป็นเหมือนฟันเฟืองชิ้นสำคัญมาก ๆ ที่ขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงนี้อยู่
ถูกต้องเลยครับ มันเป็นกรณีศึกษาที่ชัดเจนมาก ๆ ว่า Finance Tech หรือเทคโนโลยีทางการเงินเนี่ยกำลังเข้ามาเปลี่ยนภูมิทัศน์เดิม ๆ ไปได้อย่างไร การสร้างพันธมิตรเชิงกลยุทธ์แบบนี้จะเป็นกุญแจสำคัญเลยครับในการอยู่รอดแล้วก็เติบโตในอนาคต ไม่ใช่แค่ในวงการ BNPL นะครับ แต่รวมถึงบริการทางการเงินอื่น ๆ ด้วย
สรุปแล้วการขยายความร่วมมือระหว่าง Affirm กับ Worldpay ครั้งนี้ ก็ไม่ใช่แค่ข่าวธุรกิจธรรมดาธรรมดานะคะ แต่มันคือการเร่งเครื่องให้ BNPL เข้าไปอยู่ในชีวิตประจำวันของเรามากขึ้น ผ่านคอนเซปต์ของ Embedded Finance ทำให้ร้านค้าสามารถเสนอบริการนี้ได้ง่ายขึ้นมาก ๆ และผู้บริโภคก็มีทางเลือกในการจ่ายเงินที่ดูเหมือนจะสะดวกแล้วก็ยืดหยุ่นกว่าเดิมเยอะเลย
ใช่ครับ มันคือภาพสะท้อนของการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่กว่านั้น ที่เทคโนโลยีกำลังผสานบริการทางการเงิน เข้ากับแพลตฟอร์มต่าง ๆ อย่างไร้รอยต่อมากขึ้นเรื่อย ๆ ซึ่งแน่นอนว่าจะส่งผลต่อทั้งพฤติกรรมผู้บริโภค การแข่งขันในตลาด แล้วก็รูปแบบธุรกิจในระยะยาวอย่างแน่นอนครับ
น่าคิดเหมือนกันนะคะว่า ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยเส้นแบ่งระหว่างการซื้อของกับการกู้ยืมเงิน มันจะจางลงไปแค่ไหน แล้วความสะดวกสบายที่เพิ่มขึ้นมานี้ มันจะนำมาซึ่งโอกาส หรือว่าจะนำมาซึ่งความเสี่ยงที่มากกว่ากันสำหรับผู้บริโภคแต่ละคน เป็นคำถามที่น่าจะยังไม่มีคำตอบสุดท้ายในเร็ววันนี้เลยค่ะ ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ กดติดตามช่อง TigerReview ไว้เลยนะคะ และอยากให้ทำคลิปแบบไหน พูดเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ